Inquisition Ordo Xenos หรือ Alien Hunter หรือ Order of the Alien Ordo Xenos เป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับภัยคุกคามเอเลี่ยนในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นออกเอลไทรานิตเนคอนและทาว มีหน่วยทหารขี้ข้ารับใช้เป็น Death Watch Space Marine พวก Inquisitor Ordo Xenos นี่จะสังเกตง่ายๆครับ พวกนี้นี่จะใช้อาวุธแล้วก็เทคโนโลยีจากต่างดาวแบบไม่สนกฎหมายบ้านเมือง ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของเผ่าพันธุ์ต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือ บางทีก็ลงไปสำรวจดาวอาณานิคมเงียบๆเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อย่างกรณีข้าราชการหรือว่าชาวบ้านเอาของจากเผ่าอื่นมาขาย แบบลงไปตรวจดูซิว่าแม่งมีกลุ่มนักธุรกิจยัดเงินเจ้าหน้าที่เปลี่ยนสัญชาติมาทำธุรกิจมืดในจักรวรรดิหรือเปล่า เป็นธุรกิจเอเลี่ยนสีเทาอะไรเงี้ย แต่ถ้าลงไปแล้วนี่เจอออกเดินสวนสนามกันเต็มดาวจะให้ใส่เดี่ยวต่อสู้เองเหมือนจอห์นวิก ก็คงจะได้กลับบ้านในสภาพสำลีอุดจมูก ถ้าภัยจากต่างดาวมันลุกลามมากๆ Inquisitor Ordo Xenos จะโทรหา Death Watch Space Marine ให้ลงมาช่วยครับ และในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึง Inquisition Ordo Xenos นักสืบพันธุ์ เอเลี่ยนให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ live stream ของคนรักแมวนะครับ Ordo Xenos นี่เริ่มศึกษาเอเลี่ยนตั้งแต่ก่อนก่อตั้ง Ordo Malleus เลยนะครับ แต่สมัยนั้นนี่ก็ยังไม่มีหน่วยงานเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังไม่มี Inquisition ช่วงแรกๆยังเป็นหน่วยงานธรรมดาที่ศึกษาเผ่าออกเท่านั้น เพราะ Imperium of Man ในช่วงสหัสวรรษที่ สามสิบ เนี่ยมนุษย์มีศึกใหญ่กับออกที่ดาวอูรานอร์เพราะหลังจากกบฏฮอรัสไอหน่วยศึกษาออกอันเก่าเนี่ย ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Inquisition Ordo Xenos ในสหัสวรรษที่ สามสิบสอง ในที่สุดครับ คือเริ่มต้นก่อนแต่ก่อตั้งทีหลัง Ordo Malleus นั่นแหละครับ ส่วน Death Watch Space Marine คือหน่วยรวมมิตร Space Marine ที่เข้าตาจากทุก Legion ทุก chapter มารวมกันเป็นหน่วยเดียว และศูนย์บัญชาการของ Space Marine รวมมิตรพวกนี้ก็เป็นความลับอีกแล้วครับ ว่ากันว่ามีเยอะอยู่ทั่วทุก segment แถมบางทีไอ้ลือๆกันว่าตรงนี้แหละคือศูนย์บัญชาการของ Death Watch แต่พออยากเสือกแล้วเดินเข้าไปดูนี่หลายครั้งแม่งเป็นสำนักงานร้างครับ ก็คิดได้สองแบบคือ หนึ่ง คนเสือกแม่งคิดมากเพ้อเจ้อไปเอง กับ สอง Death Watch ไม่ใช่หน่วยงานรัฐที่จะมานั่งแดกกาแฟรอรับแจ้งความเขียนบันทึกประจำวัน เสร็จแล้วก็รอเวลาเลิกงานแดกเวลาราชการผลาญภาษีไปวันๆ Death Watch ไม่ใช่หน่วยงานแบบนี้ ก็เลยไม่ได้เห็นใครอยู่ที่สำนักงาน และด้วยความที่ Death Watch เป็น Space Marine กลุ่มแรกๆที่จะต้องเผชิญศัตรูกลุ่มใหม่ตลอดเวลาแบบวันดีคืนดี Inquisition โทรมาบอกว่าไอ้สัตว์กูเจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดินสวนสนามเต้นตัวตึงรถแห่กันเต็มดาวอาณานิคมพวก Death Watch นี่ก็ต้องลงพื้นที่ไปจัดการไอ้ตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ตามคำสั่งทำให้พวกยุทธวิธีหรือตำราวิชัยสงครามของเผ่ามนุษย์ที่ฝึกต่อๆกันมามักจะใช้ไม่ได้ผลเสมอไปครับก็ได้ Inquisition Ordo Xenos นี่แหละครับเป็นที่ปรึกษาทั้งเรื่องข้อมูลฝ่ายศัตรูแล้วก็ยามจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธหรือวิทยาการของเอเลี่ยนในการทำภารกิจรวมถึงเปิดอบรมสมาชิก Death Watch บางนายแบบนั่งฟังข้อกำหนดและข้อมูลต่างๆใช้เวลาเป็นวันๆเหมือนอบรมสอบใบขับขี่เพื่อให้สมาชิก Death Watch พวกนี้เอาข้อมูลที่อบรมไปใช้ในภารกิจภาคสนามและส่งต่อข้อมูลความรู้เข้าไปในกองทัพ Death Watch กลับมาที่ Inquisition Ordo Xenos แม้จะถูกตั้งด้วยความคิดที่ว่าเอเลี่ยนทั้งหมดในจักรวาลจะต้องถูกกวาดล้างแต่ด้วยความที่ Inquisitor แต่ละคนเนี่ยทำงานผ่านวิจารณญาณของตนเองต่างคนต่างคิดบางทีก็มี Inquisitor บางคนเพิกเฉยต่อเผ่าพันธุ์ที่ด้อยความรู้บางทีก็ร่วมมือกับเผ่าพันธุ์ที่ตัวเองคิดว่าไม่เป็นอันตรายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการร่วมมือกับเอเลี่ยนเนี่ยช่วยได้มากเวลาเจอของแข็งเช่นพวกไทรานิดกับเนคอนไม่ว่าจะเป็นพวกเอลด้าวานิพกคอแชร์หรือออกบางเผ่าที่แบบรับงานเป็นทหารรับจ้าง มันมีเอเลี่ยนอยู่เผ่าหนึ่งครับชื่อว่าโจดาเอโรที่ดูยังไงแม่งก็เป็นลิงอุลังอุตังในสวนสัตว์เขาดินไม่รู้วิวัฒนาการมาอีท่าไหนหรือขี้เกียจดีไซน์เฉยๆว่ากันว่าไอ้โจดาเอโร่เนี่ยถูกสร้างโดย Old One เมื่อครั้งที่ตีกับเนคอนสร้างมาพร้อมกันกับเอลด้าแล้วก็เบนบอยนั่นแหละครับก็เลยมีทฤษฎีที่ว่าไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบ original Old One อาจจะผ่านมาที่ดาวโลกแล้วก็เห็นฝูงลิงโกกดากด้านปีนต้นไม้เล่นก็เลยจับมาดัดแปลงก็เป็นไปได้อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะปัจจุบันโจดาเอโร่ทำงานกับ Inquisition Ordo Xenos ตำแหน่งช่างซ่อมอัปเกรดและสร้างใหม่ในแผนกสัมภาวุธของ Inquisition ส่วนผลงานก็น่าทึ่งครับคล้ายงานของ Ork Mekboy เลยแต่ของโจดาเอโร่เนี่ยจะไฮโซกว่าเพราะว่าไม่ได้เก็บขยะมาทำ แม้จะบอกว่า Inquisition เป็นหน่วยงานที่ไม่สนกฎหมายแต่การร่วมมือหรือว่าเพิกเฉยของ Ordo Xenos เนี่ยบางครั้งก็ทำให้ถูกพวกเดียวกันล็อกตัวไปสอบสวนเหมือนกันครับก็อย่างที่บอกครับหน่วยนี้แม่งไม่มีหัวหน้าแล้วก็ไม่มีความเอกภาพสงสัยใครนี่ก็ล็อกตัวได้ทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกันและส่วนใหญ่ Inquisitor Ordo Xenos นี่จะเปิดหน้าสู้ครับก็เลยมีคนดังที่มีชื่อแซ่อยู่หลายคนเช่น Inquisitor อันซูไบที่มีแนวคิดว่าจักรวาลคือสิ่งมีชีวิตและเผ่าต่างๆคือไวรัสส่วนเป้าหมายของเขาก็คือทำยังไงก็ได้ให้โรคร้ายที่ชื่อว่า Imperium of Man กัดกินเผ่าอื่นแล้วก็ยึดครองจักรวาลทั้งหมดในที่สุด Inquisitor Staven Arcturos นักสืบสายวิชาการที่เน้นศึกษาเผ่าเอลดา Inquisitor คนนี้เนี่ยตะเวนไปอาศัยใช้ชีวิตกับเอลดาแบบนักเรียนแลกเปลี่ยนเลยครับ ไล่ไปตั้งแต่กองยานวันนิพกโคแชร์จนถึงคราฟเวิลด์ตอนนี้ก็ติดนิสัยหมกมุ่นแบบเอลดามาแล้ว วันๆก็ไม่ทำอะไรครับนั่งจ้องก้อนหิน runestone เพื่อฝึกดูอนาคตทั้งวันทั้งคืน Inquisitor Horosa Barnabas อดีตนักโทษที่ผันตัวมาเป็นนักสืบพันธุ์ของจักรวรรดิซึ่งก็แน่นอนวิธีการทำงานของเขาก็ต้องแตกต่างจากเจ้าหน้าที่คนอื่นครับ นอกจากจะพูดจาภาษาคุกเซ็ตหย่อสูตรต่อสองห่อใส่ไข่คุณจะรู้หรือไม่ บานาบัสยังเป็นพวกสมานทานความรุนแรง ทุบผู้ต้องหาเอาถุงดำคลุมหัว ข้างตัวก็รายล้อมไปด้วยลูกน้องที่เขาใช้เส้นสายดึงตัวออกมาจากคุกที่เคยติดด้วยกัน เวลาปะทะกับเอเลี่ยนทุกครั้งเนี่ยจะเป็นการ set zero ลูกเดียวครับ ไม่คุยไม่ร่วมมืออะไรทั้งนั้น เอเลี่ยนก็เอเลี่ยนเถอะโดนกองทุบหัวโดนเหล็กแหลมเสียบแม่งก็ตายได้เหมือนกันแหละ กูนี่ Horosa Barnabas อดีตหัวเรือสี่ภาค Inquisitor Jena Orechiel ที่เดิมเป็นเลขาของ Inquisitor คากัสโตพอคากัสโตตาย เจน่าก็เลยขึ้นมาเป็น Inquisitor เพื่อสืบทอดภารกิจจากคากัสโต ซึ่งภารกิจนั้นก็คือภัยจากซีทาน เทพแดกดาวที่เคยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกมนุษย์ดาวเฮโรจนกลายเป็นเนคอนนั่นแหละครับ แต่เจน่าเนี่ยมีนิสัยบ้าเซ็กครับแอบขึ้นงานกับเอเลี่ยนเป็นประจำ โดยเฉพาะกับเอลด้าหล่อๆ แถมมีข่าวลือด้วยครับว่า Jena Orechiel เนี่ยแม่งสืบสวนด้วยการขึ้นคร่อมเล่นท่ากับผู้ต้องหาในห้องสอบปากคำไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ด้วยกันเองหรือเอเลี่ยนเผ่าไหนก็ใส่ได้หมดครับทั้งเดี่ยวทั้งหมู่ Inquisitor คนนี้เนี่ยแหละครับเป็นนักสืบพันธุ์เอเลี่ยนของจริง